สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมอ่าแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเมนู ไก่ย่างนะครับผมอ่าไก่ย่างห้าดาวนะไม่ได้กินมานานนะครับผม อยากกินอยู่แต่ไม่มีร้านขายนะเขาเพิ่งจะมาเปิดตรงหน้าปั๊มน้ำมันนะฮะก็เลย ซื้อมากินแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยทุกคน มันหาอะไรกินยากมากๆนะฮะมีแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวกับไก่ย่างห้าดาวที่เปิดนะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวก็กินบ่อยแล้วเนาะทุกคนไก่ย่างห้าดาวบ้างแล้วกันนะฮะ อ่าวันนี้เราก็กินกับข้าวเหนียวนะเหนียวไก่เหนียวไก่นะฮะวันนี้ อ่ะไปก่อนไปรับชมคลิปนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์ก็แล้วกันนะฮะอย่ากดสองทีนะครับผมกดแค่ทีเดียวก็พอนะฮะเกรงใจนะฮะ ไป อันนี้เป็น พริกไทยดำนะฮะ นี่ อืม อืม นี่เป็นน้ำจิ้มเขานะผมผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ที่กินกับขาหมูวันนั้นนะฮะ อืม อร่อยกว่าเดิมเยอะนะฮะ อืม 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 แบรนด์นี้เขาค่อนข้างย่างดีนะ ไม่แห้งเลยนะฮะ หรือเป็นเพราะร้านเปิดใหม่ก็ไม่รู้นะ <laughs> อืม ดูฉ่ำมาก จิ้มเลย อืม อืม อ่ะ มือเลอะหน่อยนะทุกคน ล้างได้เท่านี้นะฮะมือเปื้อนสีมาเพิ่งทำสีรถมานะฮะ <coughs> อืม อืม กินไก่ห้าดาวนึกถึงนั่นเลย ไก่หมุนหน้าปากซอย บ้านเพื่อนนะครับ รสชาติเหมือนกันเลย เหมือนสูตรเดียวกันเลย อืม ขนาดกินไก่เป็นตัวตัวแบบไม่ได้แลก ยังกล้าขึ้นมานะฮะไก่ <laughs> นี่ตุดไก่ตุดไก่ อืม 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 หนังนี่แย่งกันเลยนะ ถ้ากินหลายคนนะฮะ <laughs> อือหือ อืม เหมือนผมเอาพริกมา อืม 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 คือคำ อื้อหือ มา อีกปีกนึง นี่ อืม อื้อหือ ไก่มากวนทุกคนมาจากไหนไม่รู้เยอะมาก เมื่อก่อนมีแค่สองตัวเนาะ นี่พาพวกมาเยอะเลย อืม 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 เนื้อช่วงอกเยอะมาก นี่ฮะ แต่ไม่แห้งเลยนะ เนื้อช่วงอกนะฮะ ดู อืม เพราะว่าฮิตขายดี ไก่เลยเป็นแบบไก่ใหม่ตลอดนะฮะ อือหือ ผมไปซื้อเนี่ยเขากำลังย่างเพิ่มอยู่ก็มีนะ อือหือ อืม เนี่ยโอ้พริกไทยกองอยู่นี่ฮะ อื้อหือ อืม อืม ไม่งั้นนะคลิปนี้อาจจะได้ลงช่วงทุ่มสองทุ่มนะครับผมทุกคน ดูงานก่อนนะฮะว่างานเสร็จตอนไหน แต่ลงวันนี้แหละวันนี้วันอาทิตย์เนาะใช่ไหมอาทิตย์หรือเสาร์ <laughs> อาทิตย์แหละ ร้านค้าปิดหมดน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะ แต่ข้าวปั้นก็ไม่มีอาหารเปียกกินแล้วนะฮะ <laughs> วันอาทิตย์ร้านปิด อดไป อืม อื้อหือ อื้อหือไก่นุ่มเนื้อฉ่ำ อร่อย แบบนี้เขาอยู่ได้นานเพราะเขาอร่อยจริงๆนะฮะ <laughs> เขาไม่ได้จ้างนะครับผม เขาอร่อยจริงนะฮะ <laughs> ใครที่อยากทานนะหาทานได้อยู่แล้วนะฮะ ขนาดแถวบ้านผมยังหาทานได้กันนะครับผม อ่า <laughs> อ่าบ้านผมหาทานได้นี่คือทุกที่ต้องหาทานได้ละนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ